เรียกได้ว่าสละโสดลั่นระฆังวิวาห์กันไปอีกคู่หนึ่งแล้วนะคะสำหรับคุณซาร่าเล็กนะคะ และก็คุณเอ็มสืบสกุลหรือว่าคุณเอ็ม OIC ค่ะ เข้าพิธีวิวาห์กันไปเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดค่ะก็แต่งงานตามประเพณีไทยนะคะที่ The Glass House Park ในเลิศและในช่วงเย็นก็เป็นงานฉลองมงคลสมรสนะคะ ระหว่างสาวซาร่าแล้วก็หนุ่มเอ็มซึ่งบรรยากาศในงานนะคะก็ถูกเนรมิตให้เป็นดินแดนแห่งความโรแมนติก เห็นแล้วโหอิจฉาจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม งานนี้เนี่ยทางด้านเจ้าบ่าวอย่างคุณเอ็มก็ควงซาร่าเจ้าสาวคนสวย มาเปิดใจถึงเส้นทางรักที่ยาวนานกว่า 15 ปี และบางช่วงบางตอนของการให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าคู่นี้เนี่ยเขาหวานแหววและเขาน่ารักกันมากๆ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
วันที่ 9 กุมภานี้ค่ะ 15 ปี
ครับผม
โอเคไหมคะ 5 4 3 2 ใช่ใช่ใช่ อ่ะวันนี้นะคะ15 ปีที่รอคอยถึงแล้วค่ะ
ครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่มาร่วมงานแถลงของเราวันนี้ครับ
<laughs> ค่ะ
ครับผม
ก็ 15 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงคะพี่เอ็ม นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราสองคนสัมภาษณ์คู่ใช่ปะ
ก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็เรียกว่า15ปีที่ผ่านมาเราก็โตมาด้วยกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็รู้จักกับน้องแล้วก็อยู่กับน้องมาเนี่ยตั้งแต่น้องยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยอยู่เลยนะครับ
เหมือนจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> แล้วก็ตอนนั้นผมก็เพิ่งเริ่มเป็นดีเจตอนนั้นถ้าพี่ๆคนไหนจำได้นะครับแล้วเราก็ผ่านทุกอย่างมาด้วยกันนะครับมีความสุขด้วยกันนะครับแล้วเราก็เรียนรู้ทุกอย่างมาด้วยกันแล้วก็สุดท้ายก็โตมาด้วยกันจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะซาร่า15 ปีแล้ววันนี้ถึงแล้ว
เขารู้สึกว่ามันเร็วมากค่ะ คือเวลาฟังเป็นตัวเลขซ่าก็แอบแบบเฮ้ยมัน15แล้วหรออะไรเงี้ย แต่มีความรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันเร็วมากค่ะ แล้วก็อย่างที่บอก เราก็โตขึ้นมาด้วยกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันและกัน
ครับ
ประมาณนั้นนะคะ
มันตื่นเต้นไหมคะจากคำว่าแฟนเป็นสามีภรรยา
ตื่นเต้นค่ะสำหรับซ่าตื่นเต้น
มันรู้สึกไงบ้าง
เพราะว่า มันก็ยังไม่ชินอยู่แล้วอะเนาะ แต่เราก็ตื่นเต้นในทางที่ดีทางที่แบบว่าโอเคในอนาคตเราจะต้องเปลี่ยนสรรพนามเป็นสามีภรรยาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็มีความสุขอะค่ะ มันเป็นอารมณ์มีความสุข
มีแอบลองเล่นกันไหมคะเขินๆสามีภรรยา
อะไรนะครับ
เขินเขิน เอาจริงๆเขิน
อ่ะย้อนไป เมื่อวานนี้มีอะไรบ้างพิธียังไงบ้าง
ผมเมื่อวานนี้เป็นวันที่มีความสุขมาก แล้วก็ไม่รู้ตัวเลยว่า จะตื่นเต้นได้มากขนาดเมื่อวานนี้อะไรเงี้ยค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าเราจัดงานค่อนข้างเล็ก แล้วก็อบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วค่อนข้างเน้นคนในครอบครัวจริงๆอะค่ะ แล้วก็เพื่อนที่มาก็เป็นเพื่อนที่เราสนิทด้วย แล้วเขาก็ จะเห็นเราสองคนมา 15 ปีที่แล้ว เขารู้เส้นทางความรักของเราอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เขาเข้าใจเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีน้ำตาเยอะมากเมื่อวานนี้จะเป็นวันที่ทั้งเพื่อนชาติทั้งครอบครัวทั้งพวกเราร้องไห้เยอะมาก
ครับ
ค่ะ
พี่เองก็ร้องไห้
มีวิธีการยังไงบ้าง
คุณก็ร้องไห้เลย
อืม
ร้องไห้ครับร้องไห้ครับเป็นน้ำตาที่มีความสุขมากครับ
มันไงคะมันตื้นตันที่เขาอวยพรให้เราหรือว่ายังไงกับบรรยากาศที่คนที่เรารับ
คือจริงๆร้องไห้ครั้งแรกเนี่ยคือตอนที่เดินเข้ามาหาเจ้าสาวครับคือเจ้าสาวเนี่ยตั้งแต่เช้าผมก็ไม่เจอแกเลยแล้วแกก็ไม่ให้ผมเห็นชุดของเขาเลยนะครับชุดก็สวยมากแต่ผมก็ไม่มีโอกาสเห็นเขาก็มานั่งรออยู่ใน
ใช่ใช่
glass house เนี่ยครับผมก็ผ่านขันหมากมาทั้งหมดแล้วก็ก่อนที่จะเดินเข้ามาเนี่ยเขามีการ์ดให้อันหนึ่งครับให้อ่าน ก็การ์ดเขาก็เขียนน่ารักมาก <laughs> แล้วเวลาผมอ่านเสร็จปุ๊บก็เลยน้ำตาไหลครับ
ค่ะ ร้องไห้แบบเต็มที่เลยเพื่อนทุกคนตกใจร้องไห้ตามกันหมดเลย
ครับ ครับหลังจากนั้นก็เหมือนเปิดก๊อกแล้วก็ไหลกันทั้งวันเลยครับ
หลังจากนี้วางแผนการใช้ชีวิตคู่ไว้ยังไงบ้างคะสำหรับเอ็ม
<laughs> ค่ะ ก็จริงๆเราสองคนก็ plan กันมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็เราก็ ซื้อบ้านไว้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วป่ะคะ
ครับผม
ต้นปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำอะไรไปเรื่อยๆแล้วก็ยังใช้ชีวิตทำงานปกติเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
จดทะเบียนสมรสแล้ว
เรา plan ว่าจะจดวันที่9กุมภาค่ะซึ่งเป็นวันที่เราสองคนเจอกันวันแรก
ครับก็15ปีที่แล้วครับ
<laughs> ค่ะ
อ่ะเรื่องลูกแล้วคะจะมีเลยไหมคะ
เรื่องลูก
เรื่องลูก จริงๆก็ <laughs> จริงๆผมพูดตรงๆว่าผมอยากมี
อืม
ก็อยากมีลูกครับเพราะว่ารู้สึกว่ามีลูกแล้วก็คิดว่าในอนาคตเราได้ทำอะไรก็ทำให้มีความหมายคือตอนนี้เราก็มีความหมายในชีวิตเป็นคนนี้แล้วใช่ไหมครับแต่ในอนาคตก็อยากจะมีความหมายร่วมกันด้วย
อืม ค่ะ
ครับแต่ก็ต้องรอเจ้าสาวผมว่าเขาจะพร้อมเมื่อไหร่ครับ
ซาร่าพร้อมไหม
ค่ะ อืมน่าจะขอเวลาสักปีหนึ่งมั้งคะตั้งตัวแป๊บหนึ่ง <laughs> ค่ะ
ครับ
อืม
จริงมันมีคำมั่นสัญญาให้กันยังไงบ้างคะแต่งงานแล้วมันต้องเดินหน้าไปอีก step หนึ่งละ มองเอ็มก่อนละทั้งสองคนเลย
จริงๆเราไม่ได้มีคำมั่นแบบตายตัวแต่ว่าเราให้กำลังใจกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีอะไรดีๆเราก็แนะนำกันเสมอแล้วก็เราบอกกันอยู่เสมอว่าแบบ ไม่ว่าเราทะเลาะกันอะไรยังไงเนี่ยเราก็อยากให้มันสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ก็คืออยากให้เราสองคนดีขึ้น
อืม
มันก็เลยเป็นการแบบ มันเป็น ทุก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 ปัญหาที่เรามีมันก็เป็นเหมือน challenge ที่เราจะต้องแบบรู้จักกันแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นแล้วก็เป็นบทเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆ
ครับผมว่าหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของการเปิดใจแล้วก็ความเข้าใจกันนะครับทุกๆปัญหาเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดใจที่จะรับฟังอีกฝั่งหนึ่งเขาคิดยังไงแล้วก็เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันสุดท้ายมันก็ทำให้เราโตขึ้นไปด้วยกันเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมกับน้องพูดตลอดว่าเราโตมาด้วยกันเรามีปัญหาด้วยกันทุกครั้งเราก็เปิดใจกันเปิดใจแล้วเราก็แก้ไปด้วยกันมันก็เลยทำให้เราสตรองขึ้นเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับ
แพลนฮันนีมูนแล้วคะเป็นยังไงบ้าง
plan ฮันนีมูน
ใช่ค่ะก็ <laughs> คือตอนแรกเนี่ยเราก็กะว่าเออไม่ได้ซีเรียสเพราะเราเที่ยวกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะแล้วตอนหลังก็พอเรามาบอกว่าลองจัดงานลองเตรียมงานแล้วเรารู้สึกว่าเออเข้าใจแล้วว่าคนที่เขาไปฮันนีมูนทันทีหลังจัดงานเสร็จเนี่ยมันควรมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็อยากจะ relax แต่ไปๆมาๆ เหมือนจะมีงานเข้าค่ะก็เลยอาจจะไปทำงานก่อนแล้วก็อาจจะไปด้วยกัน
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
แหวนเพชรนะคะแต่งงาน
แหวนเพชรครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
กี่กะรัตครับ
กำลังดีเป็นไซส์ที่กำลังดียังไงคะคุณ
กำลัง ใช่ครับ ก็ลองดูได้นะครับ
<laughs> เป็นไซส์ที่
เร็วนิดนึงครับ
สวยงามกำลังดีค่ะเหมาะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
สินสอดต้องเต็มสิบค่าสินสอด
ก็กำลังเหมาะเหมือนกันครับกำลังดีครับเหมือนเพชรครับ เพชรผมนี่18กะรัตครับ
<laughs> คืออะไรคะ
<laughs> ก็ยังสาวอยู่เหมือนเดิมครับ
อ๋อ เยี่ยมมาก ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับงานในค่ำคืนนี้นะคะเป็นยังไง
ครับ จริงๆเรื่องงานนี้อยากพูดตั้งแต่เมื่อวานเลยครับผมว่าเป็นความภูมิใจมากของผมอย่างหนึ่งคือเจ้าสาวผมเก่งมากครับคือภาพที่เห็นเมื่อวานเนี่ยเจ้าสาวเนี่ยเขาก็ช่วยคิดช่วยทำแล้วก็เราสองคนเนี่ยคือเราจะมีคุณปูนนะครับที่ช่วยเรารันงานแล้วก็ช่วยกันทำอะไรต่างๆแต่ว่าเราไม่ได้มี wedding planner คือหมายความว่าเราไม่มีคนที่แบบคอยจัดอะไรมาผสมกันแต่ว่าน้องเนี่ยเขาเห็นอะไรที่ดีเขาเห็นว่าดอกไม้แบบนี้สวยนะครับหรือว่าเขาเห็นแบบว่าคนแบบเนี้ยตกแต่งออกมาดีเนี่ยน้องเขาติดต่อเองนะครับหรือเช่นเรื่องเพลงเรื่องวงอะไรเงี้ยเราก็คุยกันว่าจะเอาวงไหนมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราเองสุดท้ายก็ทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลยนะครับซึ่งภาพที่พี่ๆเห็นไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านในเนี่ยคือน้องก็เป็น
อืม ใช่
inspiration ของน้องแล้วก็คุยกับ decorator เองนะครับ
ใช่
มันก็เลยเป็น
เราก็เลยมีความสุขในทุกทุกช็อตที่เราเดินไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นงานที่มันรู้สึกว่ามันเป็นตัวของเราสองคนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันเป็น
ใช่
moment ที่เราอยากจะจำทุกอันเลย
ครับ
จริงๆวิธีการครองรักกว่า15ปีแล้วแบบว่าก็ยัง เหนียวแน่นตลอด15ปีไม่มีวอกแวกนะครับ
<laughs>
ครับ
วิธี สืบเลยค่ะ
ครับจริงๆก็ บอกพี่ๆไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องของการเปิดใจแล้วก็เรียนรู้กันเนาะเพราะว่าคือจริงๆเวลาคนเราเรียกว่าโตมาตอนนั้นน้องก็
อืม
จำไม่ได้ละยังไม่ เกือบ
22
22ประมาณ21 22นะครับคือเราก็โตกันมา21ปี22ปีเนี่ยผมก็โตมาประมาณ24
อืม
25ปี มันก็โตมาไม่เหมือนกันถูกไหมครับเวลาเรามาเจอกันเนี่ยมันก็ต้องมีเกิดการเรียนรู้เวลาเราเรียนรู้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณพร้อมที่จะอยู่คนนี้ขนาดไหน
อืม
คือถ้าคุณมั่นใจว่าคนคนนี้เป็นคนของคุณเนี่ยคุณก็พร้อมจะเปิดใจคุณก็พร้อมจะเรียนรู้เขาแล้วเราก็โตขึ้นไปด้วยกันสุดท้ายเราก็มาแต่งงานกันครับ
ก่อนหน้านี้เห็นที่แบบว่าไปทำงานเมืองนอกตลอดเลยครับยังไงครับ
ใช่ครับคือ จริงๆผมถูก ย้ายไปทำงานไป relocate อยู่ที่สิงคโปร์ครับก็ไปอยู่ได้ประมาณปีครึ่งครับแล้วก็เขาให้ย้ายกลับมาครับ <laughs> แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าช่วงนั้นก็
เราเริ่มคิดแล้วว่า
อืม
มันใกล้ใกล้ช่วงที่เราจะต้องแบบ เหมือนเปลี่ยนสถานะหรือว่าแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เริ่ม plan แล้วว่าเออมันต้องกลับมาเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรอย่างงี้ด้วยจังหวะมันก็เลย perfect ค่ะ
ครับ ซึ่งช่วงนั้นก็เราก็ไปมาหาสู่ตลอดคือหมายความว่าถึงแม้ว่าผมจะไปเบสอยู่ที่นั่นนะครับแต่ว่าเปิดจริงๆงานที่ทำก็ต้องกลับมาประเทศไทยบ่อยๆนะครับซึ่ง น้องก็มีโอกาสไปหาบ้างจริงๆก็แทบจะเจอกันเกือบทุกอาทิตย์นะครับมันก็เลยไม่ได้ห่างกันมากแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือมันก็ทำให้เรามั่นใจกันมากขึ้นเนาะว่าเหมือนว่าความห่างไกลมันไม่ได้ทำให้เราเปลี่ยนไปหรือว่าไม่ได้ทำให้ความรักของเรามันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
สุดท้ายแล้ว คู่อยากมีอะไรบอกซึ่งกันและกันไหมคะ
<laughs> อุ้ยยากเลยอะ <laughs>
ครับ อยากให้ผมก่อนครับหรือคุณก่อนครับ
ไม่เราตาคุณเลยค่ะคุณสืบ เออก็ได้
<laughs> ก็อยากขอบคุณเขาครับ เพราะว่าตั้งแต่ อย่างที่พี่ๆรู้หลายๆท่านก็คือเราเป็น ไม่เคยมีแฟนด้วยกันทั้งคู่นะครับก็เป็นคู่แรกของกันและกันหลังจากที่เขาเข้ามามันก็โลกมันก็เปลี่ยนไปเนาะแล้วก็โลกมันไม่ได้แค่เปลี่ยนไปอย่างเดียวแต่ว่ามันดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าความรักที่เรามีหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็อยากขอบคุณเขาที่เขาเข้ามาแล้วมาทำให้ ทั้งโลกและตัวเองแล้วก็ตัวเขาด้วยสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันดีไปหมดเลยครับ
อ๋อ ใช่ละน่าจะให้พี่เอ็มพูดคนสุดท้ายเนาะ อ๋อย อืม อะไรเขินเลยโอเคค่ะของซ่าก็อย่างที่บอกว่า เราก็โตขึ้นมาด้วยกันใช่ไหมคะแล้วก็ ซ่าชอบบอกพี่เอ็มว่า เออโชคดีมากอะไรเงี้ยที่ซ่าได้มาเจอพี่เอ็มแล้วก็เหมือนกับชีวิตคนหนึ่งที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และการที่ซ่า ได้มาเจอพี่เอ็มแล้วก็จะได้ใช้ชีวิตที่เหลือ ได้เจอมนุษย์คนคนนี้ซ่าว่าซ่าโชคดีมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ขอบคุณที่พี่เอ็มดูแลซ่ามาอย่างดีมากๆแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่พี่เอ็มพิสูจน์อะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
รูปนะคะจดทะเบียนสมรสกันแล้วใช่ไหมคะ
วันที่9 กุมภา
วันที่9 กุมภาครับ ครับ
ค่ะ
จะใช้นามสกุลสามีเลย
เดี๋ยวดูกันน่าเดี๋ยวดูอีกที
เดี๋ยวดูอีกทีครับแต่ว่าตอนนี้น้องยังอยู่ในวงการอยู่ครับครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆครับ
อ่า